มาดูครับ อันนี้แกะกล่องเลยพี่น้องครับ เนี่ยครับ นี่แกะกล่องใหม่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ปึกปึกปึกเลยครับ โอเคเลย เนี่ยครับร้านน้องใต้ร้านหยังก็คือร้านเฮา
ละอีกสักเอกตามทางครับ
ร้านเจ้าไหม ขายลำโพงไหม
BM มอเตอร์ซ่าพี่
BM เนาะ
ครับ BM มอเตอร์ซ่า มุกดา
BM Auto Sound มุกดาหารนะครับนะสนใจอุปกรณ์เครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับ เต็มร้านเลยบักไงเลยครับ อันนี้เพิ่นเลือกให้แบบดีที่สุดในร้านเลยครับ งานรับประกันนะครับ งานรับประกัน Modify ไหมครับ มาใส่ดอกลำโพงให้เปิดดากจวดครับ เปิดดูหลายจวดคักไหลเอาไปเอามาเจ๋งเลยครับ <laughs> สร้างกำลังจัดการให้สร้างนี่อยู่ไสก็อยู่มุกเนาะ
โยกครับอยู่หมก
มุกดาหารครับทางขึ้นภูมโนรมครับท่านผู้ใดสนใจอยากติดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเด้อมาปรึกษาเพิ่นได้รวดเร็วทันใจครับ อันซื้อร้านเขาซื้อว่า
ตาครับ
ปิยะธิดาซาวด์นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ อันนี้เปิดดากจวดขั้นที่สองนะครับสุดยอดแห้งป้าตัวแบบนี้มันไถสวนบ่แล้วแล้วแบบนี้มันจะได้จวดกัน <laughs> แน่นอนขนาดครับป้าตัวอันรถไถผู้ใดอยากได้แบบนี้นะติดต่อได้นะครับเด้อดีสุดที่นั่นจัดให้ครับ มาเลยครับจวดจาดฟาดบึ้มมุกดาหารนะทะเบียนมุกดาหารครับนี่ครับอยู่ทางขึ้นภูมโนรมพี่น้อง
โอ้หนูคนที่มุกดาหาร
นี่ครับภูมโนรมทั้งหลังนี่เป็นภูมโนรมครับทางเลี่ยงเมืองครับทางเลี่ยงเมืองนะมาเลี่ยงเมืองมาทางดอนตาลครับนี่ครับกำลังจวดจาดครับมื้อนี้เปลี่ยนดอกลำโพงใหม่ครับ เปลี่ยนแบบแรงๆครับแรงกว่าเก่าครับแต่เอาแบบสะเทือนดินสะเทือนฟ้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดอกลำโพงดอกไม้ให้เบิ่งครับ ประกอบไทยครับ Modify ชัดเจนนะฮะเพราะว่ามีงานเปิดดากจวดวันที่10ยามมื้อเช้าครับแห่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ทางอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันที่10ก็เปิดดากจวดอยู่ที่สกลนคร วันที่11ก็จัดต่อเลยอยู่ที่สกลนครนะครับ เปิดดากจวดครับการมีงานเอินใส่เอินหาได้พี่น้องเด้อจวดได้สมองครับ
เป็นมวยดำเลย
บ่มีไฟฟ้ากับจวดครับนี่ครับ นี่ โอ้โห บึกบึนครับตัวนี้นะครับ เสียงระบบเสียงออกมานี่คือแบบบ่ได้บวมครับ รุ่นนี้แบบดังอัดแบบเต็มๆครับ ตั้งตั้งตึ้งเลยสะเทือนฟ้าสะเทือนดิน อันนี้หมายถึงว่าลำโพงอีหยังครับนี่
พวงรอครับ
โพงรอนะครับเนาะ
พวงรอเงา แดมนอแม็ก
อันไหนก่อนครับ
แดมมันเป็นแดมหนานะพี่
แดมหนาแดมนี่คือแดงๆนี่บ่ครับ
แดมหนา เมียนครับแดมนอแม็ก
อ๋อผมนี่มักอยู่แต่ว่าผมบ่ค่อยมีความรู้ครับ
<laughs> ว่าก็เป็นมวยดำทนความร้อนครับ
เป็ นวอยดำนะครับ
มวยดำทนความร้อนสูง
ความร้อนสูงนะครับ อันนี้เพิ่นจัดให้แบบดีดีที่สุดนะครับสำหรับในไร่นะครับ อันนี้ก็คือเขาเอิ้นหยังนี่
ขอบโดนัทครับ
โดนัทเนาะโดนัทใหญ่นะครับรุ่นนี้
เมียนครับ
โดนัทใหญ่นะครับ ต้องเอาดีๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟัง โอ้โหเงางามครับ
มาครับ
บ่มีเงินหรอกครับ แต่ว่าหั่นมันจำเป็นครับ อันเก่ามันขาดแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนครับ นี่ครับสิเปลี่ยนสองดอกนี้ออกครับ เพราะว่าขาดสองดอกนี้ขาดแล้ว ก็จะแต่ว่าสองดอกนี้แบบทนครับนี่ไว้ดำทนมาก เอ็กโปเอ็กโปนะเอ็กโป
ทำยังไง ทำยังไง
มีเวลาหน่อยครับเลยบ่ได้ลงไปหา
ทำอะไร
สร้างเพิ่นที่เคยเฮ็ดนำเพิ่นครับ สุดยอดนะช่างนุนะครับ อยู่ที่ยโสธรนะครับมินิซาวนะครับมีเวลาจำกัดครับเลยบ่ได้ลงไป ก็เลยได้น้องใต้เพิ่นเนี่ยครับอนุเคราะห์ลำโพงมาสองดอกครับสุดยอดเลยบ่มีเงินครับเพิ่นอนุเคราะห์ให้ครับสุดยอดมากเลย เงางามครับแม่เหล็กหนาครับ หนามากใหญ่มาก โอเค สายถักดำเลยครับ สายถักดำนี่ฮะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสิลั่นให้ฟังครับ เบิ่มเบิ่มเลย Modify ครับกำลังอัปเกรดนะ เปิดดากจวดให้เฮาเฮาสิได้ม่วนกันยาวๆครับมาที่นี่นะครับถอดออกมาแล้วครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับตอนแรกใส่ดอกนี่ครับ ตอนแรกใส่ดอกนี่นะครับ ใส่ดอกนี่หน้า12ซ้ำกันครับ แต่ว่าเปลี่ยนมาใส่ดอกนี่ครับ ความแตกต่างนะครับ ก็จะอยู่ที่ความหนาของแม่เหล็กก็ใหญ่นะครับ นะครับหนาแน่นเป๊กปักเลยครับ กำลังถอดออกมาอยู่ครับ หนึ่งคู่ถ้ามีเงินนี่สิใส่4ดอกเลยครับแต่ว่าตอนนี้ มันลอยล้อครับตอนนี้ <laughs> ลอยล้อ ขอสมทบทุนนะครับ ผู้ใดอยากสมทบทุนเปิดดากจ้วดมาสมทบซอยกันเด้อ ออกงานละแบ่งกันเฮา <laughs> ป้าตัวนี่วอยมันใหม่ครับใหม่อีหลีครับ นี่ครับนี่ นี่ครับ โอ้บ่เห็นเนาะนี่ นี่ครับใหม่อีหลีครับนี่ นี่ครับขาดเลย ผมใส่งานหนักแข้งครับ นี่ครับดังก๊อกๆเลย นี่ต้องเบิร์นครับแน่นเปี้ยเลย
แค่นี้ดี
ธรรมดาแหละครับการใส่งานเนาะมันก็ ใช้งานเยอะนะครับมันก็สึกหรอ เป็นธรรมดาครับของใส่เปิดซุมือซุมือขนาดต้นเนาะใส่กำลังหลายๆคนเฮานี่ก็ยัง กำลังวังชาครับต้องบำรุงร่างกายไปนำออกกำลังกายไปนำนะครับเครื่องเสียงก็คือกันของใส่ของสอยคือกันก็สั่นเพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นก็บ่ได้ขายเด้ครับแต่มันบ่ขาดบ่พัง มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับบ่ได้ตินั่นตินี่ เนาะเป็นเรื่องธรรมดา รถยนต์มันนี่คือกันครับเปิดดากจ้วด หน่วย2พี่น้องเนี่ยเปิดดากจ้วดหน่วย2เด็ดขนาดเลย นะครับไม่รับทำที่ไหนครับรับทำที่นี่ครับมุกดาหาร มานะครับเด้อ นี่ละมาหา จอมยุทธเฮานี่ละครับ ติดต่อผมได้เด้อการมีงานทางนี้ นะฮะโอ้จวดจัดฟาดบึ้ม งวดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ2234ครับมุกดาหาร โอ้คือสิลั่นแห้งคักดอกนี่คู่นี่ แจ๋วขนาดเลย เดี๋ยวกันเสร็จแล้วผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับเด้อ เป็นยังไงแน่ครับ ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ 2 ดอก เลยแวบเดียวครับ นี่ครับ ช่างกำลังดำเนินการนะครับ ใส่ยากแน่พอสมควรครับเพราะว่ามันเป็น แคบครับ ต่อไปผมสิเอาเปิดดากจ้วดแบบนี้ครับ ตอนนี้ หาเงินหาคำทุกวันครับ มันได้แบบนี้แล้วโอ้โหสุดยอดเลยครับ แล้ว เปิดตั้งขางพร้อมเปิดดากพร้อมครับ ใส่ยากมากเลย ต้องพิถีพิถันจักหน่อยครับ